สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดู ความแตกต่างระหว่างโคมไฟแท้กับโคมไฟเทียมนะครับ คือเรื่องมีว่า พอดีผมเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ครับ เป็นหลอด LED คือก่อนหน้านั้นผมก็ใช้ LED อยู่แล้วแหละเป็นหลอดของ Osram แล้วโคมที่ผมใช้อยู่มันเป็นโคมเทียมครับแต่ตอนใช้หลอด Osram อ่ะมันยังพอดูได้อยู่ครับแสงมันยังไม่ฟุ้งเท่าไหร่แต่พอเปลี่ยนเป็นหลอด Philips กล่องม่วงเพราะว่า Osram ผมใส่แล้วมีปัญหาไฟตกเวลาเบรกเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็เลยเปลี่ยนมาใส่ Philips หาย แต่ว่านั้นเจอปัญหาไฟมันฟุ้งจนแบบดูไม่รู้เรื่องเลยครับฟุ้งแบบ มั่วมากกระจายออกมั่วไปหมดเลยเนื่องจากโคมที่ผมใช้เป็นโคมเทียมไม่รู้เทียมที่ห้องไหนเหมือนกันก็เลยเบิกโคมแท้มาครับ เบิกโคมแท้จากศูนย์มาเลยไม่ได้เบิกหรอกสั่งเอาสั่งในแอปเพราะว่าผมถามศูนย์ไปแล้วไลน์ไปถามเขาบอกว่า มีโอกาสจะได้หลังปีใหม่วันที่6ผมก็เลยไม่สั่งดีกว่าสั่งในแอปเอาก็ได้นี่ครับโคมแท้ สำคัญเลยนะครับโคมไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายเทียมได้ครับแต่ไฟหน้าต้องแท้เพราะว่าการหักเหของแสงมุมตกกระทบมันต่างกันครับ ของแท้เนี่ยมันได้มาตรฐานกว่าเยอะของเทียมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อตาเพชรยี่ห้อ HAM HMA ก็ ผมว่า ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก มันก็พอใช้ได้แต่ว่า พอมาใส่ LED แล้วอะคือโคมไฟมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ ไฟ LED ครับมันเป็นรถสมัยก่อนเนี่ยเวฟ 125R มันออกแบบมาสำหรับหลอดไฮโดรเจนธรรมดา ไม่ได้ออกแบบมาให้รับไฟของแสง LED ครับมันก็จะฟุ้งๆมั่วๆหน่อย ยิ่งเป็นของเทียมยิ่งมั่วหนักเลย ก็เลยเบิกของแท้เลยซื้อของแท้มาเลยเพราะว่าไม่ไหวดูทางไม่รู้เรื่องครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงของเทียม เห็นไหมครับ ดู มันเป็นจุดเป็นจุดเหมือนกระจุกกาแล็กซี่อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ความฟุ้งดู มันไม่รวมแสงเลยครับแสงมันออกมั่วเลยดูครับ ออกมาถึงตรงเนี้ย เข้าเลนโทรศัพท์ผมด้วย ย้อนกลับหลังมาด้วยครับ สุดยอดจริงๆเนี่ยย้อนมาถึงตรงนี้เลย ย้อนกลับมาข้างหลังเลยครับ ดูไฟสูง ดูครับ นี่ ความห่วย ของโคมเทียม ครับดูครับ สาดเข้าตะกร้า ดู ดูครับดูเห็นไหม มันเป็นแบบ มั่วออกมั่วเลย แต่ถามว่าสว่างไหมสว่างครับแต่ขับจริงเนี่ยมองไม่เห็น แต่ถ้าอยู่ที่แบบเนี้ยสว่างอยู่ ถ้าอยู่ที่พื้นที่แคบๆอ่ะ แต่ถ้าออกไปที่ถนนโล่งๆเมื่อไหร่นะ บอกเลยมองไม่เห็นยิ่งพื้นถนนดำยิ่งหนักเลย เพราะว่าหลอดมันเป็น 6,500 เคลวินมันแสงสีขาวเกิน ต้องออกเหลืองนิดๆสัก 6,000 กำลังสวยเหมือนของ Osram ก็จะชัดกว่านี้นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดตั้งโคมแท้ที่ผมซื้อมาก่อนครับมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมหรือจะเหมือนเดิมหรือจะแย่ลงโอเคครับก็มาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงค่ำคืนของอีกวันหนึ่งแล้ว พอดีผม บัตรกีอันนี้ไม่ได้สักที ทำผิด ทางนั่งทำตั้งนานก็สรุปก็ต่อเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนหน้ากากใหม่ด้วย ไหนๆก็เปลี่ยนเลยพอดีผมมีอันนี้ซื้อเก็บไว้ หน้ากากแบบคลิปดำของเวฟ 125สวยนะคลิปดำอ่ะ เราผมจะเปลี่ยนข้างหลังเป็นสีแดงอยู่เป็นของตัว S หน้าแหลม แปลงเรือนใหม่นิดหน่อยโอเคมาดู โคมแท้นะครับ ให้ดูก่อน ติดตั้งโคมแท้แล้ว นี่ครับ ก็จะออกสี navy blue นิดนึง เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ ก็จะ เป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน เดี๋ยวผมสั่งไฟเลี้ยวมาแล้ว สั่งของแท้เลยไฟเลี้ยว สีฟ้าเหมือนกัน ไฟท้ายผมสั่งของ เทียม HMA ฟ้า navy blue ก็ จัดเต็มระบบเลยไหนๆก็ได้เปลี่ยนแล้ว เรามาดูไฟ LED Philips ที่ใส่กับโคมแท้กันครับว่า มันจะเป็นยังไงไปรอชม รอลุ้นพร้อมๆกันเลย มาดูกันครับ หลอด LED Philips กล่องม่วง โคมแท้ต่างจากโคมเทียมไหม มาดูกันครับ โอ้โห ก็ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ดูครับความฟุ้ง มันไม่ฟุ้งกระจายออกมาข้างๆเหมือนแต่เหมือนของเทียมเราใช่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ในเนี่ยมันอยู่ในแนวเนี่ย ลำแสง ไม่ฟุ้งไม่กระจายมั่วครับ แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่า สุดมากเท่าไหร่เพราะว่ามัน เป็นโคมที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับหลอด LED ครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะสำหรับผมอะ ดีเลยแหละ นี่แหละครับ ความแตกต่างโคมแท้โคมเทียมดูไฟสูง นี่ โอ้ก็พอได้อยู่ครับ ได้อยู่ ก็โอเค เพื่อนๆคิดว่าไงครับ เทียบกับ โคมเทียม ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรครับ ดูการ ทิศทางของแสง เป็นระนาบเดียว เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสีฟ้าด้วยแหละมันเลย ออกฟ้าๆนิดนึง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใครใส่โคมเทียมอยู่ก็ลองไปซื้อโคมแท้มาใส่ดูได้ครับ กับหลอด LED ต่อตรง ก็จะได้ไฟประมาณนี้ครับสำหรับโคมแท้ ก็โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะ โอเคครับ สวัสดีครับ มา end credit ครับ end credit ท้ายคลิป ชอชิบหายการช่างแล้วครับเพื่อนๆ มีการต่อผิดนิดหน่อย ดูไฟเลี้ยวนะ ไอสายสลับกันครับ หลอดอะ โอ้ ผมถอนมาผมก็ไม่ได้ดู ลืมเลยครับ ขี้เกียจแกะใส่โคตรยาก ชุดสีเนี้ยหน้ากากตัวเนี้ยมันกว่าจะใส่ได้ คือมันยัดไม่เข้าไม่รู้ทำไม เหมือนอันนี้มันมาสั้นอะมันมาสั้นครับ เนี่ย มันมาไม่ตรงเลยตรงเนี้ยชุดสีเนี่ย แต่ว่าสนิทแต่กว่าจะใส่ได้มีเกือบ20 นาที ผมเลยรอไฟไอ้รอโคมไฟเลี้ยว ของแท้สีฟ้ามาก่อน ก็ค่อยเปลี่ยนทีเดียวแล้วกัน ก็แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ โอ้โหรู้เรื่องเลย